สักทีเร็ว
อ่ะพี่ครับข่าวเลยล่าสุดเหมือนมีคนเห็นว่าเราแอบแบบไปอยู่แถวแถวตึก
ดอดดอดดอด
มารีนนท์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
มันยังไง
ยังไงฮะ
เออ
ก็อันนี้ก็ให้ผู้ใหญ่เขาไปคุยงานกันครับผมเราก็เหมือนกับติดสอยห้อยตามติดสอยห้อยตามไปเฉยๆ
เออ เออ
อ๋อ
ครับ
จริงๆแสดงว่าโดนทาบทามเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่มีคุยถึงเรื่องนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ยินดีครับผม
เป็นช่องทางที่ดีไหมคะ
<laughs> ดีครับดี
เป็นช่องทางที่ดีไหมคะ
สนใจไหมคะสนใจไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็
เออ
ครับผม
แล้วมันมีทิศทางที่ดีหรือเปล่าที่จะได้ร่วมงานกับช่อง
อันนี้ต้องถามทางผู้ใหญ่ครับเพราะว่าเราก็จะให้ผู้ใหญ่เขาไปคุยกัน
จริงๆคือกราฟเองก็เคยร่วมงานกับทางช่อง3มาแล้ว
อย่างเรื่องตัวเรา
เคยครับเคยมาเฟียเรื่องมังกร
อืม
เล่นเป็นพิติกเจษฎาภรณ์ตอนเด็ก
จริงๆกัฟเคยมองตัวเองบ้างว่าจะร่วมงานกับช่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด
ตอนแรกเอาจริงๆก็ไม่ได้คิดนะว่าตอนแรกเราก็แค่อยากจะแบบลองทำงานในวงการบันเทิงดูครับ
เออจริงๆใจเราเองอยากไหมอยากกับการเป็นแบบเด็กค่ายเด็กสังกัดอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
จริงไหมครับ
อืมก็ได้นะครับถ้ามีโอกาส
แต่พี่ได้ข่าวว่าน้องน้องไป cast โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ของช่อง3ด้วยจุฑาเทพ 2
ใช่หรือเปล่าครับ จำผิดคนแล้วครับผม
จริงเปล่า
ไอ้กรุ๊ปครับอันนั้นไอ้กรุ๊ป กัมไม่ได้ไปครับวันนั้น
จริงๆก่อนหน้านี้เราก็ฮอตเราได้คุยกับผู้จัดการไหมว่ามีคนติดต่อมาเยอะเราอยากทำงานแบบไหนอะไรยังไงไหมครับได้บอก
อะไรนะครับ
เราได้คุยกับผู้จัดการไหมว่าเอออยากทำงานแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
รูปแบบไหน
อ๋อก็พี่เบิ้มเขาก็เก่งแบบพวกปั้นพระเอกนางเอกอยู่แล้ว
จริงๆ
อุ้ยลอยแล้วเนี่ยลอยแล้วเนี่ย
เออยิ้มแล้วจริงๆเคย
ผู้จัดการมีมา
<laughs>
ถามเขาไหมว่าแบบมีสักกี่ช่องที่ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
บอกไหม เออ
ต้องถามผู้จัดการนะครับวันนี้
เออเขาไม่บอกเราเลยเหรอคะ
ไม่ค่อยครับ
อย่างสมมุติถ้ามีการท้าบทามหลายๆช่องมันจะทำให้การตัดสินใจเรายากขึ้นไหมคะว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน
จริง
เอาจริงๆการตัดสินใจอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เราให้เป็นหน้าที่ผู้จัดการอยู่แล้วครับเราก็ถ้าเกิดพี่เบิ้มเขาเห็นว่าดีหรือว่าโอเคเราก็เห็นด้วย
สมมติว่าถ้าเกิดต้องแบบว่าได้เข้าไปอยู่สังกัดอย่างนั้นจริงๆเรื่องงานวายงานอะไรมันจะมีผลอะไรไหมครับเพราะว่าเรามาจากทางด้านนี้ด้วย
อืมก็มันเหมือนกับเป็นความท้าทายของเรามากกว่าที่แบบเราจะสามารถสลัดภาพเก่าที่แบบมาจากซีรีส์วายได้หรือเปล่า
แต่การที่แบบว่าจากเราเป็นพระเอกซีรีส์วายแล้วก็จะไปอยู่ช่องอะไรอย่างเงี้ยความกดดันมันจะเยอะหรือเปล่า
ไป ไปอยู่ช่อง จริงจัง
ก็ผมว่ามันก็น่าจะ
พร้อมรับไหมคะ
กดดันกว่านะเพราะว่าด้วยแบบความที่ ถ้าเกิดไปอยู่ช่องจริงอาจจะต้องเล่นแบบเป็นแบบละครอะไรอย่างนี้พวกการถ่ายทำหรือว่าการทำงานมันก็อาจจะต้องหนักกว่าซีรีส์อยู่แล้ว
อืม
จะไม่ทำให้แฟนซีรีส์วายเสียใจใช่ไหม
ๆเขามาบอก
อ๋อแฟนๆน่ารักครับพี่ๆเขาไม่น่าคิดอะไรครับ
เออ
เออ
ชัดเจนเมื่อไหร่ดีอ่ะ
จริงๆจริงๆครับกลัวแฟนคลับเขาไม่เข้าใจไหมแฟนคลับซีรีส์วายอ่ะ
เออ
ก็กลัวนิดนึงครับแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าพี่แฟนคลับเขาน่าจะเข้าใจ
เออ
แต่ว่าชัดเจนเมื่อไหร่ดีคะแบบว่า
อย่าง
ถามผู้จัดการครับ
เอออย่างหลายๆคนเองพอแบบว่ามีการ
ไปลากผู้จัดการมาคุยเลยดีกว่า
ไปแล้วอ่ะ
อย่างหลายๆคนเองพอมีการไปเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยแฟนคลับเขาจะหายไปน้อยลงอะไรเงี้ยกลัวไหมกลัววันนั้นไหม
กลัววันนั้นผมว่าในวันหนึ่งอ่ะทุกทุกทุกคนอ่ะก็จะต้องแฟนคลับอาจจะต้องแฟนคลับน้อยลงอยู่แล้วเพราะว่าก็จะมีแบบเด็กที่เป็นคลื่นลูกใหม่เข้ามาพี่แฟนคลับก็อาจจะไปติดตามทางนู้นแล้วก็เข้าใจครับมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
อ่า
เหรอ
เราก็ต้องเดินต่อเนาะ
ใช่ครับผม
อยากบอกแฟนๆไหมคะที่เขาอาจจะถ้าเห็นข่าวว่า
อ้อนมาอ้อนทำไมว่าเออ
ว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเราว่าเราจะทิ้งตรงนี้หรือเปล่า
ก็จริงๆก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยอะไรเยอะนะครับก็อย่าเพิ่งคิดอะไรกันไปไกลครับผมก็อยู่กับผมก่อนครับตอนนี้
อ่าแล้วสรุปกรุ๊ปคือใคร
เออ
กรุ๊ปคือแฝดกัฟครับ
อ่า แต่มีลุ้นเนาะมีลุ้น
ก็รอติดตามแล้วกันครับผม
มีแฝดกับหนึ่ง
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ